ความเงียบที่ไม่มีตัวตน บางครั้งมีความหมายมากมายในความเงียบนั้น เงียบไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เงียบไม่รับฟังเหมือนไม่ได้ยิน เงียบเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น จากความอดทนกับเรื่องราวมากมาย จนกลายเป็นความเงียบที่กลั่นออกมาจากความรู้สึก หากเกิดขึ้นกับใคร คนคนนั้นจะเข้าใจได้ดีว่ามันอึดอัดที่สุดเกินจะทนไหวแล้ว บางครั้งเงียบดีที่สุดกับเรื่องราวรอบตัว ถ้าวันหนึ่งได้เจอกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่ต้องอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนรับไม่ได้แล้ว จนเกิดอาการเงียบ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาและเธอหมดแล้วความอดทน จะปล่อยทุกสิ่งให้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ดีกว่าที่ต้องอดทนต่อไป ฉะนั้นจงรักษาใจของกันและกันไว้ให้ดี พยายามใช้ความรักที่มีให้ดีที่สุด อย่ารอจนมันสายเกินไป